อากราบสวัสดีครับกราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่านครับ อ่ามาพบมาเจอกัน นะครับ อ่ากับแอดวิไลนะครับ อ่าครับ สำหรับตัวเลขแนวทางอีก สำนักหนึ่งนะครับที่ FC รอคอยกัน นั่นก็คือ ซองวันหวยออกนะครับสองมกราคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ อากขอกราบขอบบุญขอบคุณนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ที่ติดตามมา อ่าบ่ว่าจะเป็น FC เก่า FC ใหม่นะครับจังใดกะ อ่าเข้าสู่ปีใหม่ เดือนมกราคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกันเป็นที่เรียบร้อย อาครับเสาร์วันหวยออกนะครับที่ FC รอคอยกันนะครับได้มานะครับแอดวีไล รีบลงให้ FC คุณพ่อคุณแม่กันเลยตั้งแต่เช้าตูกันแน่นอนนะครับเรื่องของตัวเลขแนวทาง ซองเช้าวันหวยออกนะครับ อาครับคลิปนี้นะครับฝากแชร์ออกไปเด้อครับคุณพ่อคุณแม่นะครับฝากแชร์ออกไป ให้ FC ทางช่องเฮาได้หูได้เห็นนำกันนะครับสำหรับซองวันหวยออก สองมกราคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อมีโชคมีลาภกันนะครับ อาครับช่วงบ่ายๆนะครับของมื้อนี้วันที่สองนะครับคุณพ่อคุณแม่ อ่าได้เฮกันแน่นอนนะครับอ่าได้เฮกันแน่นอน ช่วงแรงๆนะครับเอาฝากแชร์ออกไปนะครับ อ่าแอดวิไลนะครับรีบ ลงตัวเลขแนวทางให้คุณพ่อคุณแม่กันแบบด่วนจีกันเลยนะครับสำหรับส่องวันหวยออก อาก่อนอื่นนะครับก่อนจะเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางครับเช้านี้แอดวิไลก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับ อ่าที่ให้กำลังแรงใจแอดวิไลตลอดมาผู้ลังคนกะ เป็น FC ขาประจำตั้งแต่แอดวิไลเปิดช่องมานะครับ อ่าหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ FC ใหม่ที่เขามาติดตามใหม่นะครับแอดวิไลก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณ อ่าเป็นอย่างสูงกันเลยนะครับ อ่าแอดวิไลกะบ่มีอีหยังตอบบุญแทนคุณนะครับในวาระดิถีปีใหม่นี้นะครับแอดวิไลก็ขอ อำนวยอวยพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องครับพบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง นะครับสำหรับผู้ทำการทำงาน ที่มีเงินดำเงินเดือนนะครับก็ให้ขันสูงๆขึ้นไป นะครับนี่คือคำอวยพรจากแอดวิไลนะครับให้สุขๆมันๆร่ำรวยกันสุขภาพร่างกายแข็งแรงสู่ขู่สู่คนนะครับ ในวาระดิถีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดก็คือปีใหม่เข้ามาแล้วนะครับ เอาครับแนวทางของซองวันหวยออกนะครับคุณพ่อคุณแม่จะเป็นแนวทางบนล่างเด้อครับ FC เป็นขาประจำจะรู้กันดี เอาครับมีเน้นๆมาสี่คูนะครับซองวันหวยออก และก็แอดวิไลที่จะลืมบ่ได้นะครับก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณเจ้าของซองวันหวยออกนะครับที่ มีความเมตตากรุณานะครับ ให้แอดวิไลได้เอาตัวเลขแนวทางครับนำเสนอฝาก FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกันนะครับแอดวิไลก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณเจ้าของตัวเลขแนวทางอีกคำหนึ่งจังใดก็ให้โชคๆมันหมานร่ำรวย ในวาระดีถีปีใหม่นี้นะครับเจ้าของช่องเพิ่นนะครับ เอาครับคุณพ่อคุณแม่ช่วงพูดคุยกันอยู่นี่ อ่าคงจะคือเก่าเหมือนเดิมสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับเตรียมสมุดปากกา แอดวีไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางนะครับ อ่าเริ่มจากคู่แรกกันเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่เริ่มจากคู่แรกกันเลยคือ สามสองครับ สี่สามครับ ฝากแชร์ไปเด้อคุณพ่อคุณแม่ นี่คือแนวทางของ ซองวันหวยออกครับต่อไปครับ ห้า สี่ อ่าคู่สุดท้ายครับคือ หก สอง ครับซองวันหวยออกจะเป็นแนวทางบนล่างนะครับคุณพ่อคุณแม่ ที่ติดตามจำกันได้ดีจะเป็นแนวทางบนล่างนะครับ อาจจะได้กับช่วงบ่ายๆ ของมือนี้ นะครับให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เฮกันดังๆอีกรอบหนึ่ง แอดวีได้อยากให้เขาทุกสำนักอยากให้เขาหลายๆ นะครับ FC คุณพ่อคุณแม่จะได้มีโชคมีลาภกัน ตอนรับปีใหม่นะครับ เอาครับ สำหรับ เรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ ที่ต้องติดตามกันตอนนั่นก็คือตัวเลขแนวทางนะครับของ คุณพ่อเซียนศรีเทพนะครับคุณพ่อจะส่งมาให้เวลาใด นะครับสำหรับเลขสวด อ่ารอติดตามกันสมมุติว่าคุณพ่อส่งมาให้เร็วนะครับแอดวิไลจะรีบลงให้เลยนะครับ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ก็รอกันอยู่สำหรับเลขสวดคุณพ่อเซียนศรีเทพนะครับ อ่า จังใดก็รอค่อยกันไปอีกนิดนึง นะครับ เอาครับฝากแชร์ออกไปเด้อครับคุณพ่อคุณแม่คลิปนี้นะครับแอดวิไลนะครับรีบลงให้แล้ว สำหรับซองวันหวยออกนะครับ ได้มานะครับสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็คือ มีสี่คู่นะครับมีสี่คู่ถูกใจ FC คุณพ่อคุณแม่กันบอ สามสองครับ สี่สาม ห้าสี่ แล้วก็หกสองนะครับ อาแคปหน้าจอกัน นะครับเพื่อมักเพื่อชอบก็สามารถติดตามกันได้นะครับ อ่าคงพอท่านนะครับสำหรับ ซองวันหวยออกจะได้ประมาณนี้นะครับเพราะว่า อ่าตัวเลขมันเป็นตัวเลขมีที่มานะครับเฮาจะได้ดังใจเฮากับบ่แมนนะครับเพราะว่า อ่าเจ้าของตัวเลขแนวทางนะครับเพิ่นก็ได้มาอีกถอดหนึ่ง อ่าเพิ่นก็จังได้ให้แอดวิไลนะครับได้นำเสนอ ให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันนะครับอ่าให้เข้าใจตามนี้เด้อครับบ่ว่า จะเป็นหวยซองต่างๆนะครับมันบ่แม่นเลขสูตรคำนวณนะครับ อ่าบรรดาพวกหวยซองหวยล็อกแบบนี้นะครับ อ่าจะได้ก็รอติดตามกันคือเก่ารอคอยกัน แอดวิไลก็บ่ได้ยิ่งอยู่ได้นะครับพยายามเสาะหา นะครับสำนักเก่าสำนักใหม่แน่ ครับตัวเลขแนวทางมาฝากคุณพ่อคุณแม่กันนะครับ นั่นคือจุดประสงค์ในการทำงานนะครับของแอดวิไลนะครับ อาจังใดนะครับสำหรับ คุณพ่อคุณแม่ครับที่รอ อ่าตัวเลขแนวทางนะครับของคุณพ่อเซียนสีเทพนะครับคุณพ่อส่งมาให้ตอนใดแอดวิไลจะลงให้ตอนนั้นเลย นะครับสำหรับเลขสวดนะครับหรือจะเป็น ตัวเลขแนวทางมาจากไสแนกนะครับของคุณพ่อนะครับ สำหรับสายผู้กองนะครับงวดนี้บ่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับจะได้บ่เขาก็ล่อรุ่นกันคือกันนะครับสำหรับ ตัวเลขแนวทางสายผู้กองนี่จะได้มาจากคุณพ่อเซียนสีเทพนะครับ อรอคอยติดตามกัน ครับสุดท้ายนี้นะครับแอดวิไลจะจากล่าคุณพ่อคุณแม่กันไปนะครับเสาร์นี้จะในช่วงบ่ายๆนะครับรัฐบาลไทยประกาศผล งวดประจำวันที่สองมกราคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังใดก็ให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้มีโชคมีลาภกันสู้ขู่สุคน อ่าตอนรับปีใหม่ เป็นเดือนแห่งครอบครัววันครอบครัวเป็นสัปดาห์แห่ง วันครอบครัวกันนะครับให้ได้ฉลองปีใหม่กันแบบมีความสุขนะครับ อ่ะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปอยู่ดีมีแห้งเจอกันคลิปหน้า ช่วงบ่ายๆให้ได้เฮดังๆสวัสดีครับ